เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงนี้นะคะอย่างที่เกริ่นกันไปในช่วงที่แล้วว่า
ค่ะ เออสวยจากภายใน
จากภายในปกติเนี่ยเราก็จะแบบว่าบำรุงสุขภาพทานอาหารให้สวยจากภายในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ อืมเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหาร
ใช่แต่อันนี้เป็นเรื่องของการป้องกันแสงแดด
ค่ะ โอ้โฮสำคัญมากๆนะคะเออ
เอาของเขาสิป้องกันแสงแดดก็จากภายในได้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าวิธีป้องกันแสงแดดจากภายในนะง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าการรับประทานนะคะพวกอาหารที่มีสีแดง
ค่ะ อา
อาหารในที่นี้ก็คืออย่างเช่นพวกที่ปรุงมาจากผลไม้
อืม อ๋อ
หรือว่าผักที่มีสีแดงนะคะมันจะช่วยป้องกันแสงแดดจากภายในได้นะคะก็อย่างเช่นประเภทพวก
ค่ะ ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ
เยอะนะมะเขือเทศอย่างเงี้ย
เออมะเขือเทศ
มะเขือเทศทับทิมเชอร์รี่บีทรูท
พริก พริกอ้อพริกก็ได้
พริกก็ได้ค่ะเพราะมีสารสีแดงเหมือนกันนะคะก็ทานแล้วกันนะคะพวกผักผลไม้ที่มีสีแดงเพราะว่ามันมีไลโคปีนสูงมากๆแล้วก็จะช่วยเพิ่มเกราะแบบเหมือนกับภูมิคุ้มกันแสงแดดที่จะแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อภูมิคุ้มกัน
ผลิตเม็ดสีต่างๆเมลานินต่างๆให้แข็งแรงขึ้น
อืม คือจากภายในเลย
ใช่เราจะดำดำแบบปกติที่แบบว่าตากแดดแป๊บเดียวก็ดำแล้วอะไรเงี้ยแต่ไลโคปีนมันจะไปทำให้ตรงจุดนั้นเนี่ยแข็งแกร่ง
ค่ะ อืม อา
เพื่อที่จะดำได้ช้าลง
อันนี้เคยได้ยินนะคะเขาบอกว่าไลโคปีนเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างเกราะคุ้มกันแสงแดดเนี่ยได้มากถึง
ค่ะ
40%
ใช่ได้เยอะเลยนะคะถ้าเกิดเรา
อ๋อได้เยอะกันเลยทีเดียว
ทานตั้งแต่วันนี้เนี่ยรับรองป้องกันได้แน่นอนนะคะหรือว่าถ้าเกิดไม่ชอบพวกมะเขือเทศอะไรเงี้ย
ทานแบบเป็นประจำอะเนาะ ค่ะ ค่ะ อา
ทานส้มก็ได้
อ๋อส้มมันก็มีวิตามินซีเหมือนกันนะคะ
ผลไม้สีส้มก็จะช่วยได้เหมือนกันมีวิตามินซีนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันแบบไม่ให้เราเนี่ยผลิตเม็ดสีได้ง่ายขึ้นนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารที่มีฟลาโวนอยด์สูงค่ะฟลาโวนอยด์ในที่นี้ก็จะอยู่ในพวกชาเขียวพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้แต่ต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะ
อืม ค่ะ อ้อ อืม อ้อแบบว่าไม่ต้องผสมนมใช่ไหมอืมค่ะ
เป็นช็อกโกแลตแบบโกโก้เข้มข้นใช่ค่ะ ก็ในปริมาณสูงนิดนึงนะคะก็จะได้ผลดีมากเพราะว่าเขามีการวิจัยมาแล้ว
อืม
นะคะจากลอนดอนนะคะ University of Art London นะคะก็ให้อาสาสมัครเนี่ยคือทานในพวกนี้แหละพวกอาหาร
อืม
สีแดงสีส้มพวกชาเขียวพวกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอา
ทานอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ทานแล้วลองไปใช้ชีวิตกลางแดดบ้างอะไรบ้าง
อา
กลุ่มคนที่ไม่ทานเนี่ยดำง่ายกว่า
อืมมันได้มีการแบบว่าวิจัยออกมาเลยใช่ไหมอืมค่ะ
คือป้องกันแดดไม่ได้ไงจากภายในใช่แล้วค่ะอันนี้เขาพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าการที่เราทานอาหารพวกนี้มันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันแสงแดดได้
ค่ะ อา
แล้วผิวหนังของเราก็จะแข็งแรงอย่างเราสองคนเป็นภูมิแพ้แสงแดดใช่ไหม
อืม ค่ะใช่
เราก็ทานอย่างนี้เพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นนะ
อืมมันจะช่วยได้จริงๆเนาะ
ดีขึ้นกว่าเดิมที่ไม่ต้องมีผื่นมีอะไรแบบนี้แต่ก็ยังแสบผิวเหมือนเดิม
อ้อ เออเวลาโดนแสงแบบจ้าๆใช่เปล่าเออ <chuckles>
อันนี้มันก็อยู่ภูมิคุ้มกันละใช่แต่ถ้าคุณผู้ชมยังแข็งแรงอยู่แล้วยิ่งทานก็ยิ่งแข็งแรงได้เปรียบเลย
ค่ะ ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะอืมรวมถึงการ
เนาะ ค่ะ
ทาครีมกันแดด
ใช่ก็ช่วย
อันนี้ขาดไม่ได้
ทั้งภายในและภายนอกด้วย
ใช่นะคะต้องสวยจากภายในและก็ภายนอกด้วย
ค่ะ ป้องกันสองทางเพราะบางทีเนี่ยอัดมะเขือเทศไปเยอะๆแล้วแบบยืนกลางแดด <laughs> ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม <chuckles> เป็นโรสอย่างงั้นอันนั้นไม่ได้นะคะ <chuckles>
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะคะก็ต้องช่วยหลายๆอย่างด้วยแต่มันจะแข็งแรงจากภายในอันนี้ดีที่สุดเยี่ยมเลย
ค่ะ โอ้ ดีมากๆเลยมันจะทำให้ผิวเราแบบ
ใช่
ยืดหยุ่นน่ะมีความยืดหยุ่นแล้วก็กระชับ
ยืด ใช่แล้วผิวแบบมันอมชมพูด้วยนะเวลาเราแบบทานพวกนี้มันได้หลายต่ออะ
อ้อ คือตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทราบนะคะ
ค่ะ
หน้าของคนเราเนี่ยถ้าสมบูรณ์เนี่ยเช้าขึ้นมานี่จะดูรู้เลยมันจะเปล่งปลั่งใช่วันไหนล่องดูนะคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ย
จะใสเลยนะ ใช ค่ะ
ทานอาหารแบบสารอาหารไม่ครบอะเช้าขึ้นมามันจะรู้สึกเหมือนหน้าเหี่ยวๆโอ้มันจะเหมือนแบบแก้มตกๆอะค่ะ
อืม หน้าหมองเหมือนคนนอนดึกเลยอย่างเงี้ย ใช่
มันต้องดู
ปากตรงนี้มันจะตกๆนะตาจะลอยๆแต่ถ้าวันไหนแบบเออเราเต็มอิ่มอะ
<chuckles> ใช่ ฟิต ฟิตเปรี๊ยะเลย
หน้าจะแบบเหมือนมาร์กหน้ามาทั้งคืนเลยอะ
โอ้โฮ เด้งเลยนะคะห่น้าเด้งออกมาทีเดียวนะคะ
ใช ค่ะลองดูแล้วกันนะคะผลไม้สีแดงเนาะแล้วก็รสพวกส้มแล้วก็ชาเขียวแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลต4 อย่างเองง่ายๆหาง่ายๆเลย
อืม ค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต ง่ายๆนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะอาจจะทานสดก็ได้หรือว่าประกอบอาหารก็ได้
ใช่ ค่ะ ได้เหมือนกันหมดแต่เขาบอกว่าพวกมะเขือเทศพวกอะไรสีแดงๆเนี่ยเวลาผ่านความร้อนเนี่ยไลโคปีนจะสูงกว่า
ค่ะ จะยิ่งดีใช่ๆ
อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งลองดูค่ะ
นะคะสีแดงแล้วใช่ไหม
อืม
มาสีแดงต่อเลย
เอาแดงกันต่อเลย
ค่ะอันนี้เป็นเชอร์รี่ค่ะ
อ๋อก็ทานเชอร์รี่ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อา ได้เหมือนกันนะคะอย่างที่รันดันบอกเอาไว้นะคะว่าเชอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาว่าเชอร์รี่ผลไม้เพิ่มความสุข
ค่ะ ค่ะ ว้าว
นะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะเขาได้มีการวิจัยกันออกมาแล้วนะคะจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนค่ะประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะพบว่าการกินเชอร์รี่เนี่ยมากถึง20ผลเนี่ยนะคะจะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้มากกว่าการรับประทานยาซะอีกนะคะเนื่องจากว่าในเชอร์รี่เนี่ยค่ะเขาจะมีสารค่ะที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินค่ะซึ่งเป็นเม็ดสีในเชอร์รี่ที่ทำให้เชอร์รี่มีสีสันสดใสอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะแดงซะขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ
ก็จะเป็นสารตัวนั้นค่ะ
คือแบบสีของเขาสดๆเลยก็คือสารตัวนี้นั่นเองค่ะซึ่งรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้คนเราเนี่ยมีความสุข ยิ้ม กันเลย
โอ้ดีเนาะ
นะคะมันเป็นสารอย่างหนึ่งจริงค่ะ
โอ้ย ถึงกินขนาดถึงยิ้มเลยอะ
ยิ้มเลยค่ะ
คือเหมือนแบบมันเป็นแบบร่างกายมันจะ มันเป็นไปเองเนาะเพราะสารพวกนี้มันจะไปทำงานเองอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นไปเอง แล้วเหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วไงถ้าเราคิดบวกอะใช่เปล่าเรารู้อยู่แล้วว่าสารตัวเนี้ยทานแล้วจะมีความสุข
ค่ะ ใจเราสั่งด้วยว่ากินแล้วเราจะมีความสุขเราก็จะมีความสุข
เออแล้ว พอทานเข้าไปแล้วก็ยิ้มเลยค่ะ
อืมเนาะๆๆค่ะ
<chuckles> ผลตอบรับเดี๋ยวนั้นเลยนะคะค่ะก็เขาบอกว่าเป็นนอกจากแพทย์แบบวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมคะก็ยังมีแบบว่าพวกแพทย์ตะวันตก
ค่ะ
ที่เรียกว่าเชอร์รี่เนี่ยเป็นแอสไพรินธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ค่ะก็คือแบบเปรียบเสมือนแบบยาแก้ปวดได้เลยอะเป็นแอสไพรินธรรมชาติที่ทำจากเชอร์รี่ซึ่งนั่นก็คือเชอร์รี่สดๆนั่นเองนะคะก็จะทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยสดใสด้วยไม่ใช่ว่ามีความสุขอย่างเดียวใช่ไหมคะก็ผิวพรรณสดใสด้วยแล้วก็รวมถึงชะลอความแก่
แก้ปวด อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
ชะลอความชรานั่นเองอันเนี้ยใครๆก็ชอบ
ใช่ใครก็ไม่อยากแก่หรอก
ฟังที่ผ่านๆมาความสุขไม่ความสุขแล้วไม่ค่อยรู้เท่าไรพอบอก
ค่ะ
ชะลอความแก่แล้ว
<chuckles> รีบกินเลย
อุ๊ย เดี๋ยวไปหามาเลย
มันก็ได้ผลหลายอย่างเนาะแล้วแต่คุณอยากจะให้มันไปช่วยเรื่องไหนอะไรเงี้ย
ค่ะได้ผลหลายอย่าง ใช่เห็นลูกเล็กๆแค่นั้นน่ะเออจำได้เมื่อตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีต้นเชอร์รี่อยู่
อ๋อ
แอบเก็บอยู่เรื่อยเลยนะคะโอ้เนี่ยๆใส่ประมาณเนี้ยใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ก็เป็นเชอร์รี่ที่ปลูกในประเทศไทยนะมันจะแบบเนี่ยเนาะทานได้อร่อย
ใช่ๆมันจะแบบว่าเออจริงๆรสชาติน่ะจะออกแบบเปรี้ยวจี๊ดนิดหนึ่ง
มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเนาะเชอร์รี่ค่ะ
ใช่ ค่ะก็อาจจะเอาไปจิ้มแบบว่าพริกกับเกลือนิดหนึ่ง
ค่ะและค่ะครบถ้วนแล้วนะคะเรื่องราวกูรูรู้รัก
อา รู้รัก <chuckles>
เรื่องเกี่ยวกับอาหารหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะมีครบหมดเลยวันนี้
ค่ะ ก็จะมีมาให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามกันได้อย่างนี้ค่ะเรื่อยๆเลยค่ะวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับคำคมนั่นเองนะคะหากปราศจากความเชื่อมั่นแล้วแม้แต่เรื่องง่ายๆก็เป็นไปไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ คำคมค่ะ อืม อ
อืมื
ม
นะคะ
ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
ต้องมีความเชื่อมั่นค่ะคนเราต้องมีความเชื่อมั่นเข้าไว้ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าของเรานะคะจาก Ego Flower Indie Punk Berry I and Pie และร้านไอสเกะค่ะ
ค่ะและขอขอบคุณค่ะเครื่องสำอางจาก BSC แต่งหน้าโดยพี่น้องกบ Cindy Group ค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 11 นาฬิกาทางช่องบางกอกชาแนลแห่งนี้ค่ะวันนี้นุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ รันรันค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว